เจ้าคือบ่ฮ้อง
ข่อยบ่ฮ้องแล้ว
อยู่จั่งใดซั่น
ข่อยกะครางอยู่ฮั่นแหล่ว
ครางหาสิแตกติ
ห้วย ความมีแฮงมันสิปานนี้ผู้ใดสิ
มันพอเซาแล้ว ส่ำเจ้าเนี่ยมันเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วข่อยกะเซาบ่ได้ดอก ขาดบ่ได้ดอก ปัจจัยสี่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวยาย ข่อยข้องใจปัจจัยสี่นี่มีหยังแน่
เออ อีหยังล่ะ
เอ้า ก็มีกิน มีขี้ มีฉี่ มีนอนเด้
โอ้
ถ้าเธอชอบอะไรเสี่ยงๆ อะ เรามีผัว เธอเสี่ยงไหม
พ่อกับแม่มึงเซาผิดกันละบ่คุมื้อนี่
กลางเว็นก็บ่ค่อยผิดกันเด้ล่ะ
บ่ กลางคืนเด้ซั่น
กลางคืนก็เอาเรื่อยอยู่เด้
เอ้า ซกกันบ่
ครับ
ไผอยู่เทิง ไผอยู่ใต้ละบาดนี้
อีแม่หั่นแหละอยู่เทิง
ห้วย พ่อมึงบ่สู้เลยวะ
บ่ มีแต่ฮ้อง อ้อย อ้อย ซื่อๆ
<laughs> จะเป็นซั่วเนาะพ่อมึงเนาะ สู้เมียก็บ่ได้เด้อ กลางค่ำกลางคืนมึงก็บ่หลับบ่นอนบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้ว ข่อยก็ลุ้นซอยอีพ่ออยู่เนาะ
<laughs> เอา กูถามมึงแน่ เอา พ่อมึงเคยอยู่เทิงจักเทื่อบ่
จำได้ว่ามีเทื่อหนึ่งอยู่ อีแม่เกือบตายหั้นแหล้ว
คือว่าจั่งซั่น
ได้ยินอีแม่ฮ้องว่า ใจสิขาดแล้ว ใจสิขาดแล้ว
ว้าย เป็นจั่งใดล่ะบาดนี้
คราวหนึ่ง อีพ่อนอนทับไว้เลย
แม่มึงบาดนี้ เป็นหยังล่ะ
เพิ่นย้านอีแม่ฮึดสู้
<laughs> นี่ มึงอย่าเก่งบาดนี้ มึงตายบ่ เป็นจั่งใด มึงอย่าบอกพ่อกับแม่มึงเด้ ว่ากูถามนั่น
ครับ
<laughs>
นักร้องปริศนาหมายเลข 1 ผมขอฟังเสียงคุณ
คนที่จะเติมเต็มให้คุณได้ ก็มีแค่เด็กปั๊มเท่านั้นแหละครับ
เฮ้ย มั่นใจ เพราะแน่เลยอะ
มั่นใจเว้ย มั่นใจ
เพราะแน่ๆ เลยอะ
บอกอ้ายได้บ่ว่าเจ็บหม่องใด เขาเฮ็ดให้
ภาษาอังกฤษคำว่าฉันรักเธอ I love you คนใกล้ตาย I see you ขับรถแหกโค้ง หลงคู อ้อ คำว่าสวัสดีภาษาอังกฤษ Hello สวัสดี Hello ถ้ารถยนต์ วีโก้ มีด อีโต้ แล้วถ้าขับรถมอเตอร์ไซค์ภาษาอังกฤษว่ายังไง The Beast บลืน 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 กลับรถ ยูเทิร์น ไม่มีรถ เดิน อ้อ ภาษาอังกฤษคำว่าอาหาร ฟู้ด อาหารทะเล ซีฟู้ด อาหารขยะ จังก์ฟู้ด แล้วที่อยู่มา 8 ปีแล้วไม่ยอมออก อ๋อ ประยุทธ์ เฮ้ย กูไม่
มึงก็เอาศีลห้าในที่เราศีลห้ามีโตใดล่ะหลวงพ่อขน้อยก็บ่จัก ไปวัดก็บ่เคยรับศีลนำเขาจักเทื่อ ก็ข้อหนึ่งก็ปาณา อย่าฆ่าสัตว์ โอ้ย ฆ่าคู่มื้อ ข้อสอง บ่ให้ลักทรัพย์ บ่มักลักของคนดอก บ่มี ข้อสาม บ่ให้นอกใจผัวใจเมีย บ่นอกใจดอก ผัวมันดีอยู่ ข้อสี่ บ่ให้ตั๋ว ตั๋วเป็นบางโอกาส ข้อห้า บ่ให้กินเหล้า กินนำกันเลย หัวตำกัน นะ ก็เฉพาะมึงทุกข์นำกันน่ะติ บอกผัวมันเซา มันบ่เซาก็กินแม่มันนำกันโลด จั่งบ่เสียเปรียบกัน ก็จั่งสิติมันบ่รวย โอ้ย อีอันนี้